ฉันต้องรอพี่ถึงเมื่อไหร่1 วัน1 เดือนหรือว่า1 ปี
แกเห็นเงินสำคัญกว่าความรักที่คนคนหนึ่งมอบให้แกเหรอ ไปแกกลับบ้านกันกลัวทำไมเงินไม่เนี่ย ขับรถใหม่มารับแฟนเลยนะ
ใช่ มิ้นนี่พี่เพิ่งออกรถใหม่มารับมิ้นโดยเฉพาะเลยนะ มิ้นชอบไหม
ก็แค่มอไซค์ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นอะไร
มิ้นทำไมแกพูดแบบนี้
ก็มันจริงนี่ ไม่ได้ซื้อรถเบนซ์ซะหน่อย ถ้ามีปัญญาซื้อได้แค่เนี้ยก็อย่ามาอวด นี่มันดวงซวยอะไรของฉันเนี่ยทำไมฉันต้องมาแต่งงานกับคนจนๆแบบพี่ด้วย ทำไมฉันไม่มีวาสนา ได้แต่งงานกับคนรวยๆขับรถหรูๆบ้างเนี่ย
มิ้นฉันว่าแกทำเกินไปนะพี่บอมเขาก็ดีกับแกขนาดนี้แล้วอะมารับมาส่งตลอดอะและที่สำคัญนะวันสำคัญของพวกแกพี่บอมก็ให้ของขวัญไม่เคยขาดไม่ใช่หรอแล้วคนดีๆแบบนี้แกจะหาที่ไหนได้อีก
ถ้าแกว่าผัวฉันดีเนี่ย แกก็เอาไปเป็นผัวตัวเองเลยสิ
ยายมิ้นแกนี่
อัน ไม่เป็นไรหรอก มิ้นก็พูดถูกแล้ว
เห็นไหม หุย นี่มันรถเบนซ์นี่นะ รถหรูซะด้วย นั่นมันหัวหน้าฝ่ายการตลาดนี่ อ๋อ
อุ้ย เป็นไรไหมครับ
ขอโทษจริงๆนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
นี่มัน คุณแทมหัวหน้าฝ่ายการตลาดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมแทมเอง ว่าแต่คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
ก็รู้จักสิคะ ก็ฉันก็ทำงานอยู่ฝ่ายการตลาดเหมือนกันนะคะ
อืม
เมื่อตะกี้นี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันหิวข้าวมากเลยอะค่ะตาก็เลยผ้ามัวไปหมดเลยนี่ถ้าได้คนไปกินข้าวเป็นเพื่อนด้วยก็คงจะดีนะคะ
ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเป็นไรไหมครับไหวไหมเอาเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทานข้าวเป็นเพื่อนคุณเองนะครับ
อ๋อ
และมื้อนี้ ผมจะขอเป็นเจ้ามือเองถือว่าฉลองที่เราได้รู้จักกัน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ พอดีว่าฉันเอางานที่หัวหน้าสั่งมาส่งนะคะ
อ๋อ
ถ้าหัวหน้ามีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ย บอกดิฉันได้เลยนะคะ ดิฉันยินดีช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
หัวหน้าคะ ฉันเอางานมาส่งค่ะ อ้าวมิ้น วันนี้ทำงานเสร็จไวนี่ อ๋อเออ วันนี้ฉันอาจจะไม่ได้อยู่รอพี่บอมเป็นเพื่อนแกนะ พอดีว่ามีธุระ หัวหน้าคะนี่ค่ะงาน ถ้างั้นหนูขอกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะ คนชื่อบอมนี่คือแฟนคุณหรือเปล่าครับ
เออคือ เป็นพี่ชายค่ะ พี่ชายฉันเอง
อ๋อ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับครับครับ
พี่แทม พี่แทมจำได้ไหมคะวันนี้วันอะไร
แหม จำได้สิจ๊ะที่รัก อืมเออนี่ พี่มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ที่รักด้วยแหละ
อุ๊ย ต้องเป็นของมีมูลค่ามากแน่ๆเลย หรือว่าจะเป็นแบรนด์เนม <laughs> ฉันคิดไม่ผิดเลยที่เกาะอิตานี
ตัวเองหลับตาก่อนนะ
ค่ะ
ที่รักจ้า ลืมตาได้แล้วจ้า
คุณแทม
คุณมิ้นครับ ไม่ทราบว่าจะแต่งงานกับ
แต่งค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ นี่มันยายมิ้นกับหัวหน้านี่ วันนี้มีคุยงานกันเหรอ แต่หัวหน้าก็ไม่เห็นจะนัดฉันเลยนี่ แต่ก็ช่างเถอะ ถึงมีอะไรเดี๋ยวก็บอกเองแหละ
มิ้น มิ้นจะไปไหนอะ
ก็ไปจากที่นี่ไง ฉันทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้ว
มิ้น แต่พี่รักมิ้นนะ มิ้นอยู่กับพี่นะ มิ้นอยู่กับพี่ได้ไหม
พี่ ความรักมันกินไม่ได้หรอกนะ ฉันทนอยู่กับผัวจนๆแบบพี่ต่อไปไม่ได้แล้ว เข้าใจไหม
มิ้น พี่รู้ว่าพี่จน แต่มิ้นรอพี่หน่อยได้ไหม พี่สัญญานะ พี่จะทำให้ครอบครัวเราดีขึ้น พี่จะทำให้มิ้นได้นั่งรถหรูๆเหมือนที่มิ้นชอบแบบที่มิ้นต้องการเลย นะแต่มิ้นอยู่กับพี่ก่อนนะ
รอเหรอ
นะมิ้น
ฉันต้องรอพี่ถึงเมื่อไหร่1 วัน1 เดือนหรือว่า1 ปี
นี่พวกแกทะเลาะอะไรกันอะ เสียงดังไปยันข้างห้องนู่นอะ แล้วนี่แกจะไปไหนอะแล้วทะเลาะอะไรกันทำไมไม่คุยกันดีๆก่อนอะ
แกไม่ต้องมายุ่ง ต่อไปเนี้ยฉันจะต้องมีอนาคตที่ดี
แกหมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่า ฉันเจอคนที่เขา support ฉันได้ทุกอย่างแล้วไงล่ะ
อย่าบอกนะว่าหัวหน้า
ฉันไม่อยากพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ฉันขอตัวละ
พี่บอมทำอะไรสักอย่างดิพี่จะปล่อยพี่มิ้นไปอย่างนี้เหรอ
ไม่ พี่ไม่อยากรั้งเขาไว้อีกแล้ว
ฮะทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าพี่รักเขาไง
แกเห็นเงินสำคัญกว่าความรักที่คนคนหนึ่งมอบให้แกเหรอ
ฉันไม่รู้อะ อุ้ยบ้านก็หลังใหญ่ ฉันนี่มันวาสนาดีจริงๆเลยทั้งสวยทั้งรวย <laughs> อีกหน่อยคงได้เป็นคุณนายแล้วต้องซ้อมไว้ซะหน่อย พี่แทมกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยค่ะ
ที่รักจ๋า รู้ไหมว่าวันนี้ที่รักสวยเป็นพิเศษเลย พี่ไม่เคยเจอใครที่สวยและแสนดีเท่ามิ้นมาก่อนเลยนะ
แหมปากหวานแบบเนี้ยอยากได้อะไรล่ะจ๊ะ
มิ้นรับปากพี่ได้ไหมล่ะว่ามิ้นจะให้พี่ได้ทุกอย่าง
ถ้าบอกว่าไม่ล่ะ ล้อเล่นนะคะอยากได้อะไรเนี่ยบอกมินได้เลยนะคะมินให้ได้ทุกอย่าง
<laughs> ไหนๆเราก็แต่งงานกันแล้วนะ ก็ถือว่าเราใช้กระเป๋าตังค์เดียวกันแล้วแหละ แต่มีความจริงอยู่ว่า พี่เป็นหนี้นอกระบบ10 ล้านน่ะ
ฮะ10 ล้าน
พี่ก็เลยต้องขายบ้านขายรถเพื่อไปใช้หนี้ แล้วเงินซองรวมทั้งสินสอดด้วยนะพี่ขอเอาไปโปะหนี้ก่อนนะ แล้วรวมๆแล้วก็น่าจะเหลืออยู่นิดหน่อย แล้วค่อยมาทำทุนเปิดร้านอาหารเล็กๆกัน
นี่ พี่รอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยก็แล้วทำไมพี่ไม่บอกฉันตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่เป็นหนี้เยอะขนาดนี้อ่ะฉันไม่มีทางสละทรัพย์สินของฉันใช้หนี้ให้พี่หรอกนะ เงินในบัญชีฉันเนี่ยมีไม่ถึง20,000เลย มันเวรกรรมอะไรเนี่ยฉันหนีความลำบากมาก็เพื่อที่จะมาสุขสบาย นี่อะไรอ่ะกลับลำบากกว่าเดิมสิ
อ๋อ ฉันรู้ละ เธอแต่งงานกับฉัน ไม่ใช่เพราะเธอรักฉัน แต่เธอรักเงินของฉันต่างหากใช่ไหม เสียใจด้วยนะ เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าเธอไม่ช่วยฉัน ฉันไม่รับประกันความปลอดภัยของเธอจากมาเฟียพวกนั้นนะ <sighs> ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ วันนี้ฉันเหนื่อยละ รีบเก็บแล้วรีบเช็ดโต๊ะแล้ว
ทำไมฉันต้องมาทำงานแบบนี้ด้วยเนี่ย คนอย่างฉันเนี่ยไม่เหมาะกับผ้าเลอะๆแบบนี้หรอกนะ
เงียบ
สกปรก
ไม่ต้องบ่นทำไป มาขึ้นเสียงนะเดี๋ยว รถมาแล้วโอ้รถเป็นด้วยนี่ไปรับลูกค้าเร็ว
นั่นมันบอมกับอันนี่ทำไมสองคนนี้มาด้วยกันนะ
สวัสดีครับเฮีย มีอะไรให้กินบ้างครับ
มีทุกอย่างเลยครับอยากกินอะไรสั่งได้ครับ
เออ อืม
อ้าว มิ้น ทำไมลาออกจากงานแล้วมาขายของแบบเนี้ยปกติแกไม่ชอบอะไรร้อนๆไม่ใช่หรอ
ก็ฉันอยากเป็นนายตัวเองอะ ว่าแต่ แกสองคนอะทำไมถึงมาด้วยกัน แล้วรถคันเนี้ยแกไปยืมใครเขามาขับอะ
รถผมเองอ่ะ
ฮะ รถพี่
ใช่
ฉันจะบอกให้นะพี่บอมเขาไม่ได้เป็นช่างซ่อมแล้วอะตอนนี้เขาเป็นเจ้าของอู่
เจ้าของอู่
<laughs> ใช่แล้ว พอดีเท่าแก่เขาไม่มีลูกไม่มีหลานเนาะเขาเห็นเราสองคนขยันกันทำมาหากิน ก็เลยยกอู่ให้เรา
เราสองคน แล้วคำว่าเราสองคนนี่มันหมายความว่าไงอะ
อ๋อ ตอนที่แกทิ้งพี่บอมไปอะ ฉันนี่แหละเป็นคนคอยปลอบเขาจน <laughs> เรารักกันตอนไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่จริงอะ นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ไหนพี่บอกว่าให้ฉันรอไงพี่จะเก็บเงินสร้างตัวแล้วพี่ก็จะสร้างครอบครัวกับฉันน่ะทำไมพี่ถึงไปเอาอีนี่มาเป็นเมียล่ะ
มิ้น แกหยุดได้ละ แกรู้ไหมวันที่แกทิ้งพี่บอมไปอะแกทำลายหัวใจขนาดไหน ฉันเนี่ยเป็นคนโอบอุ้มดวงใจนั้นขึ้นมาและทนุถนอมมัน จนวันนี้มันแข็งแรงขึ้น แกอย่ามาทำลายอีกเลย ไปเถอะพี่
พี่บอม พี่บอม
นี่เช็ดโต๊ะทำงาน